ให้มันถึงใจด้วยนะนี่คือธรรมนี่คือวินยนั่นเราจะรักษาหรือเราจะทำํำลายพระเจ้าก็ตัดอยู่แล้วนี่เราจะเป็นผู้รักษาหรือจะผู้ทําลายหน้าที่ของพวกถือนั่นทั้งพระทั้งบาสนาปิการนี่มีหน้าที่ที่จะรักษาหลักธรรมหลักวินยัยรักษาทาวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าร่วมกันร่วมกันร่วมกันโหทยจง2500ังสองพันห้าร้อยกว่าปีดูที่คุณงามความดีของมหาบุรุษเอกของโลก ดูชื่อของพระอ,องค์ดังพระไม่หรโอ้โหข้าใครเพปฏิบัติตารมแล้วทรงมากทรงผลทรงคุณงามความดีล้วนๆเนี่ยนึกถึงเมื่อไหร่ก็ภาคภูมิใจนะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงนะวันนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่จะการเข้าพรรษาอยู่ถ้าใครจะเข้ม,มวงวดขวขันเพียนประจําก็เอาที่พระแล้วก็ฉันน้อยพูดน้อยนอนน้อยเพียนมาก มีสติรู้ตัวอยู่สมควรพูดก็พูดไม่สมควรพูดก็ใหญ่พูดสัรวมกายสํารวมวาจาสํารวมใจให้ปกติสุขอยู่ในธรรมอยู่ในวินยัยจึงจะสามารถชงมรคสชงผลได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นอกธรรมนอกวินัยไม่ได้ถ้าใครนอกธรรมนอกวินยัยมแจะจมก็จมมแจะตายก็ตายนะตายจากคุณงามความดีที่สร้างจมไม่สามารถส,สว่างสวายด้วยธรรมด้วยวินยัยด้วยมัรคด้วยผลหลวงก็ทำมาแล้วนี่ ่าบอกว่าทำวินัยไม่ใช่ของเททํามาหรือ,อยังดูที่อยู่ป่าอยู่เขากี่ปีเรานี่เป็นสิบสิบปีเราอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวนี่รอดได้เพราะพ่อรักษาก็คือทําก็คือวินัยไม่กล้าพวกพูดผีปีศาจเป็นอาจารย์ไม่กล้าวพญาคุฑพญานาคตนไหนเป็นอาจารย์ถ้าคิดว่าพอพุทธเจ้าเป็นศาสาดาของพวกถือพญานาคทั้งหลายก็มากราบดิกราบเราด้วย นั่นสมบุญบริวรนันนั้นตาพญานาคสร้างบาร,รมีโพธิญาณยังอยู่ในทุกขติภูมิอยู่ก็มากลาบมาไหว้ที่จะว่าอะไรล่ะมันก็มีในธรรมในวินัยหมดนี่ช่วยเหลือพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาเข้ามาช่วยที่เตพระยานาคไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้กราบคุณงามความดีเหรออันนี้เราไม่เข้าไปก้าไก่แต่พระอยไปทำ ถ้าวาุปฏิการาจะไปกราบคุณงามความดีของพญานาคที่คิดว่าท่านสร้างบบารมีเป็นผู้ที่ยันแล้วก็ไม่เข้าไปก้าวไก่นะที่พูดนี่แต่ว่าพระยะหาธรรมก็แล้วกันอย่าไปหาธรรมสิ่งนี้เพราะตัวเองก็เลยประเสริฐแล้วนี่นั่นตระกูลนี้ตระกูลของพุทธเจ้าน,ะนั่นวงวงนี้เป็นวงของพุทธเจ้าเป็นวงที่ ศาตร์โลกในใจโลกกระท่ากาไหว้ะกูลใหญ่แต่กูลของพุทธเจ้านี่ตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ปฐมจนถึงสมณะโคดมุริเจ้าและก็ไม่มีคําว่าที่จะจบจะสิ้นต่อไปต่อไป,ต,อไปต่อไปนี่จบสิ้นไม่เป็นเพราะคนชั่วก็เบิดขึ้นอ่ะคนดีก็เติดขึ้นขนไปมันขนไปไม่หมดขนไปมหาบริพิพานนี่ถึงพุทธเจ้าแต่แลว้วพระองค์แต่แล้วพระองค์มาขนไปขนไปไม่หมดนะก็เพราะว่า ความชั่วของพวกเรานี่มันไม่ยอมละออกเท่าทีมันจะหมดได้ยังไงพระเราก็เต็มโลกเต็มสงสารที่หัวใจมันเต็มเป็ดเต็มถีอยู่นี่เต็มหมูเต็มหมายอยู่นี่เออถ้าทางครารวะอาจารโยมเราไม่เข้าไปเก้าไกานะ่นี่พ่อพูดให้ฟังพอมันประมาทญาจิโยมนะหน้าที่ของพระก็คือสอนอุปาถุปฏิกาเข้าสิสอนได้เท่าที่สอนลองห้ามดูเออเมื่อเขาไม่ทําตามแล้วก็แล้วไปนี่เราก็ไม่เข้าไปเก้าไก่ ส่วนบางอย่างเขาก็ทําบุญทำกุศลอยู่ก็แล้วไปอออีกอย่างเขาก็ไปการาบพระยาคุปพยาหน้ากราบพูดผีปีศาจอยู่แล้วก็แล้วไปอีกส่วนเขาก็ทําบุญบเขาอยู่เขาก็มีสติกําลังปัญญาแค่นั้นสอนตัวเองนั่นสอนให้ข้ามจากทุกขติเข้าสู่สุคติภูมิขั้นสูงสุดให้ได้เดี๋ยวนี้พวกพระรเราเรายังอยู่ในทุกขติยังไปการาบพระยาคุปพยา,พยานหน้าอยาู่นั่นเห็นไมหมละ่ะทุกขติภูมิ สัตดิเรนเป็นมนุษย์แท้ๆของพาะกาแสวพัดอย่างดีเป็นสิ่งที่เลือดสิ่งที่ประเสริฐกลับไปกับพระยาคุตพญานาคเป็นอาจารย์อยู่เร็วไม่พระเรานี่ได้มาก็เอาให้ฤาษีปอบหัวให้ทนได้ไหมล่ะพวกเราชาวพุทธิีแท้รับไม่ได้ทนได้ยากมหาบุรุษเอกของโลกนี่สองพร้อยกว่าปีดูที่พ่อเรานี่ ขนาดไหนเนี่ยสร้างคุณงามความดีให้กับโลกให้กับสงสารให้กับพวกพวกเราได้การาบได้ไหว้แต่พวกเราเป็นผู้ทำลายสึกษาลาเพศไปดีกว่าลูกอย่ามาสร้างบาปสร้างกรรมในพระพุทธศาสนาอีกเลยถ้ารู้ว่าบุญรู้ว่าบาปนี้นี่สมควรที่สึกษาลาเพศไปซะนู่นวัดไหนก็สร้างพระานาคไว้การาบไหว้ดูดิวัดวหมู่วัดคณะวัดครูบาอา,า,าจารย์บางวัดก็กราบ พาลุสิตลูกหาไปกาบแล้วอ่ะกาบพญากุลเอ้ยกาบพญานาคแล้วเนี่ยเสื่องเช่นบวงสวงหูเราเล่นรับไม่ได้นะอืรับไม่ได้จริงๆนี่มีหน้าพุทธศาสนาจึงเสือเส่องไปเสื่องไปเสื่องไปเราไม่ลงนะพอพุทฟังตรงนะสามแดนโลกธาตุนีเราไม่ลงนะเราลงเจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นล้านภาษาก็ตามนะภาคสมัยปัจจุบันนี่เราไม่ลงง่ายๆนะถ้าไม่ทรงธรรมทรงวินัยนะั่น เป็นพระเทลานุเทแล้วฉันผู้ใหญ่แล้วก็ยกไว้เหนือเก้าเหนือกระหม่อมนะในยศถาบรรดาศักดิ์นั้น,น,นแต่เราไม่ลงที่ทําที่วินัยเท่านั้นหลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อทําลายศาสนาเหมือนพ่อแม่คอาจยนนะหลวงปู่บวชมาเพื่อรักษาปกป้องพระพุทธศาสนาจรเินรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปเท่าที่หลวงปู่จะทําได้ถ้าใครมีบุญก็เข้ามาที่ถ้าผู้มีบาปก็ไม่ต้องมาที่คิดว่าตัวเองทำถูกถูกที่ไหน ถูกที่ทําที่วินัยหรือไม่นั่นเอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัดถ้าถูกก็ต้องถูกตามหลักคาสอนของพระองค์ถูกต้องตามธรรมตามวินัยนี่ไม่ใช่ว่าถูกตามความคิดที่เล่ยๆซ้ำๆของตัวเองอันนี้เราก็ไม่ได้ไปว่าใครนะเพียงพูดให้ฟังาตามธรรมตามวิน,นัยหน้าที่ของพวกเรานี่พระเถนเนนจีอุบาสกติกานี่จะต้องรักษาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือธรรมก็คือวิน,นัยไม่ใช่ว่าจะไป เครื่องเิ้นวงสวงพวกเปตพวกผีอันนั้นดีเลศิศนี่เือเศรษฐีอะไรล่ะว่าเสือเศรษฐีพยาคาเศรษฐีราชสีเศรษฐีว่ากันไปไปมาก็เหืกันอะไรทุกวันนี้เอาไปมามเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะแต่พูดให้ฟังแค่นั้นนี่ความเสื่อมของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่พวกเราเป็นผู้ทำ ถ้พระเราสอนอุบาสุปฏิการตามธรรมตามวินัยไม่จะเสืออาาเส่อมได้ยังไงปฏิัติตามหลักธรรมหลักวินัยมรรคผลพฏิพรรมจะเสื่อมได้ยังไงไปไหนก็เท่าขัาไ,ไปไหนก็นูน่นเอาพระประจำวันเกิดวางเรียงกันอยู่นูน่นเออเอาพญาน,นาคชื่อนั้นชื่อนี้เออที่เลือดที่ประเสริฐจ้างบาร,รมีเป็นปุถิยานให้กราบให้ไหว้ว่าจะได้บุญมากได้พระลานีิสงมากเราไม่เข้าไปเข้าข่ายนะทุกขติภูมิไม่ใช่หรือ เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้ที่สร้างบาร,รมีเป็นโพธิญาณยังไม่บรรลุสวดาบันนี่ยังต้องอยู่ในทุกขติภูมิไม่ใช่หรือดังที่ศึกษาดูนั่นก็ต้องตกนรกหมกไหมนี่ก่อนที่จะถูกพระยากรจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งต้องตกนรกหมกไหมเช่นกันนั่นก็เหมือน